วันที่หกสิงหา ได้ได้การนิมนต์หลวงพ่อท่านครูสถิตธรรมรักษ์ อาจารย์ท่านท่านตุปิควร ท่านรองอำเภอทั้งสองฝ่ายรักษาการเจ้าตำบลในเวียงเขตสามและก็ท่านอาจารย์ธวัชชัย เข้าร่วมประชุมประชุมปรึกษาหารือกันในตอนเดียวเกี่ยวกับ วัดสวนตาลของเฮาไอ้เต้เนาะด้วยความเข้าใจและก็ด้วยความเห็นชอบทุกฝ่ายบ่มีการบีบบังคับและก็บ่มีการ นำร่องใดทั้งสิ้นเป็นความเข้าใจที่ตรงกันว่าจะร่วมกันพัฒนายาขันวัดส่วนต่างเขานั้นเป็นวัดที่เดินไปข้างหน้านี่นะ ก็ได้มีความเห็นต่อกันว่าเอาละเมื่อเป็นจี แต่ละคนก็ได้ประชุมมาว่าเขาจะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่เป็นที่ยอมรับย่ำเนาะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย เรียกว่าเป็นคณะกรรมการวัดแต่เพราะว่ามันเป็นปกติที่วัดทุกวัดจะต้องมีอยู่ละ เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย เมื่อได้กรรมการวัดเข้ามาแล้ว ตอนนี้จุเจ้าก็จะขออนุญาตอยู่เหมือนก็ข้าเป็นปีเลี้ยงอยู่ไอ้เตอเนาะเมื่อได้กรรมการมาแล้ว ก็จะได้เอากรรมการชุดนี้มานั่งประชุมกัน ได้วางกรอบวางภารกิจวางระเบียบวางภาระหน้าที่ต่างๆว่ามีหน้าที่อะไรอย่างพ้องเนี่ยนะโดยเป้าหมายคือเขาจะเนี่ยจะได้ที่วัดสวนตาลอันเนี้ยเป็นที่รักของเขาเนี่ย ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่และการพัฒนาอย่างเต็มที่นี่ที่เป้าหมาย โดย เนาะทีนี้กรรมการจะตั้งกี่คนก็อยู่ที่เอาที่ประชุมมาแล้วเนาะ ไอ้ยังบ่ดีก็ต้องหาเหตุผลมาว่ากันคือเป็นแบบนี้คือที่เขาต้องการเป็นเช่นนั้นและจะได้ว่าจะจะว่าปัญหาทุกอย่างมันก็จะบ่มีมันก็จะแม่ทุกท่านหันเป็นประกันได้ของจ้าหา ว่า เพื่อเป็นการพัฒนาวัดของเราในวันข้างหน้าเรามองไปข้างหน้า อยากมีดังตีเจ้าได้ว่าไว้เห็นสมควรจะอันที่ตั้งคณะกรรมการจะมาพัฒนาวัดร่วมกันเนี่ยโปรดยกมือขึ้น โปรดยกมือขึ้น ถือว่าเป็นเอกฉันท์เนาะต้องขอบคุณอีปออีเมทุกท่านเมื่อตีประชุมหันเป็นเจอี ว่าเออวัดส
ครับก็ขอ เรียนท่านพ่อแม่พี่น้องได้ทราบว่าในเมื่อ มติออกมาจะนี้แล้วจำนวนคนอยู่ที่หมู่ท่านนะครับ หมู่ท่านว่าจะเอากี่คนคือผมไม่ได้ตัดสินใจผมไม่ได้สั่งการแต่ต้องเอาสิบคนสิบห้าคนหัวใจผมนะครับเอาทั้งหมดเลยนะครับเสนอขึ้นมานะครับ กี่คนครับ
เอาสาวคนนี้งามละเหมาะละอันตัวละจะได้บ่มีความคิดเป็นอย่างอื่นเป็นอันเดียวกันขอโปรดยกมือขึ้นสาวคน อ่ะนับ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 เจม นับนับกันนับกัน มันต้องนับไหมของมันเบี้ยมันต้องนับ เมื่อกี้ ที่ประชุมหันว่าเปลี่ยนแปลงวิธีจากที่ห้าเป็นสาวคนแต่นั่นสาวคนนี้ก็ถือว่าเป็นกรรมการนอกท่านหลวงพ่อครับทางหัวหน้าบ้าน เป็นประกาศประจำคำสั่งนั้นคือเป็นประกาศเนาะเป็นประกาศเป็นประกาศทำจัดทำแผนและพัฒนาวัดสวนตาลโดยมีคณะกรรมการ ยี่สิบท่าน ทีนี้ถึงตอนนั้นมาปุ๊บเนี่ยสถาอีปอยแม่ทุกท่านจะเป็นประกาศแล้ว ภารกิจต่างๆนั่นหมายความว่าจะเป็นไปในการตีจะพัฒนาร่วมกันซึ่งเรื่องมันจะเป็นเรื่องปลีกย่อยขึ้นรายละเอียดขึ้นมีอะไรอย่างพ้องนั้นนั่นมันก็ต้องประกาศสาธารณชนรับทราบเนาะว่ามีแผนอะไรอย่างพ้อง ทีนี้สำหรับไวยาวัจกรนั่นเป็นอำนาจของหลวงพ่อเจ้าอาวาสตีสามารถแต่งตั้งแต่ว่าจะจ่ายอะไรอย่างก็ตามเกี่ยวกับเงินวัดเงินว่าอะไรอย่างก็ตามกรรมการชุดนี้จะเป็นผู้ว่าเออเห็นสมควรเมื่อตีประชุมเห็นสมควรละหลวงพ่อก็จะสร้างการให้ไวยาวัจกรดำเนินการตามนั้นดังนั้นไวยาวัจกรทำตามคำสั่งเจ้าวาดเจ้าวาดได้รับการ ความเห็นชอบจากกรรมการทั้งหมดมันจะไหลเข้ามาที่อีกนะเพราะไวยาวัจกรบ่มีอำนาจเป็นอย่างอื่นเป็นไปตามคำสั่งตีเจ้าวาดสั่งการอาสูเบิกเงินมาแสนหนึ่งจะแย่อันนี้ถ้าเบิกเงินมาได้จะได้มาตีประชุมกรรมการชุดนี้หากจะว่าจะพัฒนาพัฒนาอ้าจะแจ้งเงินแสนหนึ่งกะแล้วพอการรับไปแล้วการดำเนินการมันจะไหลเข้ามาอีและจัดทำบัญชีกับตั้งกรรมการตรงนั้นเอาเนาะเข้าใจตามนี้ก็จะได้พอดี
นะครับ <coughs> ทีนี้ในส่วนของการบริหารจัดการบทบาทและหน้าที่เดี๋ยวผมก็จะไปสอบหานะครับว่าบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการเนี่ย แต่ละวัดเปิ่นเคยจะได้ข้อมูลแต่จะข้อมูลของแต่ละวัดมาปรับปรุงมาบูรณาการของวัดเรานะครับ
ต่อ
ว่าจะเงยไปในในทิศทางใดที่มัน ไปในทางเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ที่เขาจะต้องปฏิบัติต่อไปนะครับ
ตรงตรงตรงนี้ว่าวันนี้ลูกละหลังจากที่
นะครับเนาะประมาณสามเก้าคนนะครับระยะสี่ หัวหน้าบ้านรองหัวหน้าบ้านห้าท่านพระครูหนึ่งเป็นสามสิบพอดีนะครับ
กับบทสรุปก็คืออยากจะมีคณะกรรมการชุดนี้คือเป็นคณะกรรมการที่ได้รับการยอมรับทุกฝ่ายคำทุกฝ่ายคือบ่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายสองฝ่ายสามฝ่ายสี่ฝ่ายห้าอย่างเงี้ยแต่ทุกฝ่ายหันว่าเออเป็นที่ยอมรับกันทั้งหมด ที่นี่กรรมการชุดนี้เมื่อได้มาแล้วเนี่ยเนาะจะต้องอยู่ได้ร่วมกรรมการชุดนี้ทั้งหมดและที่เขาแตกต่างกันขึ้นมา แล้วมาจัดทำแผนมาอายร่วมกันทุกไอ้อย่างก็ตามที่เต็มจิตที่สามารถสาธารณะช่วยเหลืองานวัดนวะได้อย่างเต็มที่ ซีเป็นคนดีที่มองสำหรับเพื่อจะเนี่ยจะได้วัดได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และก็สามารถที่จะโน้มน้าวให้คนทั้งหลายได้มาแอวัดแอวัดและมีพร้อมที่จะนำพาพัฒนาวัดของเขา คือก้าวหน้ามีความรู้มีความสามารถมีมนุษยสัมพันธ์สามารถประสานได้ทุกฝ่ายเข้าใจนะสามารถประสานได้ทุกฝ่าย มีอารมณ์เย็นๆนั่นหนึ่งได้อ่ะประสานได้ทุกฝ่ายสามารถมีความหนักแน่นอดทนได้แต่แน่นอนต้องบอกกันว่า ทุกอย่างจะให้หันต้องกันหมดเป็นไปไม่ได้ บางคนจะเห็นเป็น
ก็ต้อง กราบ นมัสการขอบพระคุณนะครับพระครูสิรินันทวิทย์นะครับแล้วก็ท่านพระครูปริยะ ปริยะนันทสุธีนะครับซึ่งมาร่วม ประชุมในวันนี้นะครับก็ขอกราบนมัสการครับ
ครับก็จะเรียนถามท่านหัวหน้าบ้านนะคุณธวัชชัยภวสถาพรเนี่ยนะครับ ถึง เหตุผลที่เราได้มีการประชุมชาวบ้านในวันนี้
ครับเนื่องจากว่าเจ้าคณะอำเภอ เมืองน่านรองเจ้าคณะอำเภอเมืองน่านเจ้าคณะ ตำบล รองเจ้าคณะตำบลและพระเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสและก็วิยวัจกร พร้อมด้วยผม ประชุมปรึกษาหารือในเรื่องของการ จัดตั้งกรรมการวัด สาเหตุ มาจากเนื่องจากว่า ทางเจ้าอาวาสไม่สนับสนุนมีการตั้งคณะกรรมการวัด คือท่านเจ้าอาวาสให้เหตุผลว่าให้มาด้วยกัน คือท่านพยายามจะจะใช้หรือจะเอากรรมการชุดเก่าดำเนินการต่อซึ่งมันไม่ถูกต้อง ในเมื่อว่า ผมในฐานะหัวหน้าบ้านได้รับ ได้รับเลือกการเข้ามาหัวหน้าบ้าน ตามที่ท่านนายกเทศมนตรีแต่งตั้งมา ปกติแล้ว ทุกวัด กรรมการชุดใหม่ก็จะต้องเข้ามาบริหารงานของวัดของชุมชน แต่ว่าท่านเจ้าอาวาส มีปัญหาเรื่องนี้ก็เลยผมก็เลยทำหนังสือไปถึงเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัด เพื่อให้ เกิด การปรองดองเพื่อให้เกิดความสามัคคีเพื่อให้ดีขึ้นของคณะกรรมการชุดใหม่ให้ได้ ก็เลย มีเหตุที่จะ จัดมีการประชุมครั้งนี้ซึ่งผมก็เรียนท่านเจ้าคณะอำเภอว่าถ้าหากมีการประชุมมีการเลือกให้มติของชุมชนนะครับคือวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ชุมชนทุกหลังคาเรือนได้มาร่วมกันลงมติลงคะแนนเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการชุดใหม่เข้ามาบริหารงานวัดซึ่งจะเป็นผลในภายภาคหน้าของวัดสวนตาลในอนาคต
ทั้งหมดมีกี่คนครับ
ทั้งหมดมีกรรมการทั้งหมดมียี่สิบคนครับก็มีรองหัวหน้าบ้านสี่คน เป็นกรรมการโดยตำแหน่งแล้วก็มีไวยาวัจกรสี่คน มีท่านเจ้าวาดแล้วก็มีผมในฐานะหัวหน้าบ้าน เป็นที่ปรึกษา นะครับคือกรรมการที่ก็จะต้องเป็นกรรมการบริหาร ในวัดไปตลอดทุกนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสเพื่อความเกิดความยุติธรรม
ก็ประกอบด้วยสามสิบคนใช่ไหมรวมเป็นสามสิบคน
รวมทั้งหมดแล้วจะมีคณะกรรมการชุดนี้จะมีอยู่สามคนครับ
แต่กรรมการจริงๆยี่สิบ
กรรมการจริงๆมียี่สิบครับ
คน